สวัสดีครับ Breakthrough Physics ฝ่าด่านฟิสิกส์ หกสิบสอง ข้อ ยี่สิบ นะครับ ข้อ ยี่สิบ เนี่ยเป็นโจทย์เกี่ยวกับเสียงนะครับ เขาบอกว่าคลื่นเสียงที่มีความถี่เท่ากับความถี่เรโซแนนซ์พื้นฐาน เอฟ ศูนย์ ของท่อก้นปิดในลูกกอกับของลูกขอจะให้ความถี่บิตเท่ากับเท่าไหร่นะ โดยให้ถือว่าเดลต้า x น้อยกว่า L มากๆ ก็คือพูดง่ายๆก็มีท่อลูกกอนะครับ เป็นท่อปลายปิดหนึ่งด้านนะครับ แล้วท่อในลูกขอเนี่ยก็เป็นท่อปลายปิดหนึ่งด้าน แต่ว่ามีความยาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย คือเป็นเดลต้า x นะครับ ก็บอกเดลต้า x เนี่ยน้อยกว่า L มากๆ ก็คือเดลต้า x ตรงเนี้ยคือเพิ่มมามีเพิ่มมาเล็กน้อยเองนะครับ โจทย์ก็ให้เราหาความถี่บิตนะครับ ความถี่บิตเราก็รู้แล้วก็คือก็คือค่าอะไรคือค่า absolute ของของอะไรของเสียงความถี่สองความถี่นั่นเองนะครับนะครับ โจทย์ก็บอกว่าคลื่นเสียงที่มีความถี่เท่ากับความถี่เรโซแนนซ์พื้นฐาน เอฟ ศูนย์ ของท่อก้นปิดในลูกกอนะกับของลูกขอจะให้ความถี่บิตเท่ากับเท่าไหร่ นั่นคือโจทย์ข้อนี้เราต้องหาอะไรครับ หาความถี่พื้นฐานของลูกกอกับความถี่พื้นฐานของลูกขอแค่นั้นเอง แล้วเราเอาความถี่ตรงนั้นทำไมจับมาลบกันนะครับ เรารู้นี่ว่าสูตรของอะไรของท่อปลายปิดหนึ่งด้านนะครับ เท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมครับ ในรูปกอนะครับ ความถี่มูลฐานนั่นก็คือ เอฟ ศูนย์ เท่ากับ V ส่วนด้วย ซี แอล ถูกไหมครับ V คือความเร็วของเสียงในกรณีนี้คือความเร็วของเสียงในอากาศนะครับ L ก็คือความยาวของท่อนะครับปลายปิดหนึ่งด้านนะครับนะครับ ความถี่มูลฐานของลูกกอเนี่ยโจทย์ก็กำหนดมาแล้วเท่ากับ เอฟ ศูนย์ นะครับ ก็คือเท่ากับ V ส่วนด้วย ซี แอล ในลูกขอนะครับ เราใช้สัญลักษณ์เป็น เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ ก็คือเท่ากับ V ส่วนด้วย สี่ อะไรครับ วงเล็บ L บวก delta x ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ลูกขอเนี่ยความยาวท่อมันคือ L บวก delta x นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จับสองสมการนี้นะน่าจะมาหามาหารกันนะครับ แล้วก็เป็น เอฟ ศูนย์ สอง ส่วนด้วย เอฟ ศูนย์ นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นค่านี้นะครับ จากดังนั้นเราก็หาได้ว่า เอฟ ศูนย์ สอง เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ เอฟ ศูนย์ สอง จะอยู่ในรูปของ เอฟ ศูนย์ ในรูปนี้นะครับ เราก็ต้องการหาความถี่บิต แล้วก็เอาความถี่ เอฟ ศูนย์ มาลบนะครับ มาลบลงไป นะครับแล้วก็จัดรูปทางพีชคณิตใหม่มันก็จะออกมาเป็นค่านี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันติดลบเพราะว่าความถี่บิตเนี่ย เราเรานี่จะเอาเอาเฉพาะขนาดของมันก็คือเอาค่าความถี่มาลบกันแค่นั้นเองนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาความถี่สูงลบด้วยความถี่ต่ำถ้าเราความถี่สูงลบด้วยความถี่ต่ำค่ามันก็ออกมาเป็นบวกแต่ถ้าเราเข้าค่าความถี่ต่ำไปลบด้วยความถี่สูงค่ามันก็ติดลบแต่ความถี่บิตเราต้องการเฉพาะ ขนาดหรือค่าของมันเท่านั้นเองนะครับงั้นเครื่องหมายลบก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาดูแล้วเรามาดูตรงนี้ตรงนี้นะครับเกือบจะได้คำตอบแล้วนะครับเราก็มาดูคำตอบเออมันน่าจะเท่ากับข้อไหนบ้างนะครับข้อสี่กับข้อห้า สาม สี่ ห้าเนี่ยน่าจะตัดออกนะไปเลยนะเพราะมันมีหนึ่ง สองรูทสอง หนึ่ง ศูนย์ สองเรานะไม่มี งั้นมันก็มาลุ้นกันแล้วระหว่าง ข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยต่างกันตรงที่มีสองมีสองข้างหน้าแค่นั้นเองแต่ที่เราหามาเนี่ยไม่มีสองข้างหน้าเลยครับ ดังนั้นถ้าถึงตอนจุดนี้ถ้าจะเดาก็คงต้องเดาว่าเป็นข้อหนึ่งนะครับก็ข้อนี้คำตอบข้อหนึ่งก็ถูกจริงๆด้วยเป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกนะครับแต่จากจาก จากค่านี้นะเรา ทำให้มันมีค่าตรงกับ คำตอบของ ของของของโจทย์เลยนะครับเรามาดูโจทย์ก็บอกว่าอะไรครับ delta x เนี่ยน้อยกว่า L มากๆนะครับ นะครับเรามาดูตรงนี้ งั้น delta x น้อยกว่า L มากๆเนี่ยมันก็ประมาณได้ว่าไอ้เทอม L บวก delta x เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ L นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้ลดรูปมาเป็น เอฟ ศูนย์ คูณกับ delta x ส่วน L นั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะครับข้อนี้ ไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ นะครับก็ได้ไปอีกแล้วคนละสี่คะแนนนะครับโอเคครับ